หนึ่งเมษาครับผมรัฐบาลไทยหนึ่งเมษาครับปูได้พี่น้องจับโครงสุดท้ายแล้วครับโครงสุดท้ายปูฤศีครับพี่น้องอันนี้มันเป็นสองภาคครับสามบ่สองสองเนาะปูฤศีตาปูฤศีบทยามาจากประเทศลาวเนาะอันนี้เล่าเล่าเหตุการณ์ ย้อนในอดีตก่อนจะเดินทางไปมหาสารคามนี่เนี่ยกำสองกำปั้นอย่างเงี้นี่เข้าหากันเด้ออันนี้เป็นปู่ฤาษีบทยาตามยาปึ๊บปึ๊บครับอือเป็นนี่มีป้อตะมันเป็นเป็นปิษนาธรรมปิษนาธรรมอมืปิษนาธรรม,มกำปั้นตีกัน อันนี้เป็นปูฤสีบทยาครับหรือเราจะทุปยากับบรรลุล่ะห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปสันบอกกามปั้นครับมันมุ่นเนี่ยกาปั่นกามปั้นนี่อย่าลืมเนอะครับเก้าศูนย์เก้าศูนย์นั่นแหละเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์วิน้องเออนี่หยและวบัดนี้ปูตาว่าจะฟังก็ได้พอฟังกันได้ปูตาอยู่อยู่เนี่ยที่มาให้ ก่อนนั่นนะค,ค่นีน่นปู่ตาเรานี่น่ะปู่ตาเจ้าปู่ปู่ใหญ่ยยู่นี่นะมาให้เป็นปริศนาเหมือนกันแต่เราก็เขียนตัวเลขอยู่คำพูดเรานั่นจะพูดบ้ากบขึ้นต้นด้วยก,กคบครับกบก็เก้าละตีตรงๆเลยผมว่าอไเองี้ย เราต้องอ้อมความกบงูหนูอยู่ในพุ่งเดียวกัน<บ>เราเรียกพุ่งนะหรือรูนะร่ะในนะ่ะมี่กบงูหนูสามประเภทอยู่ที่เดียวกันกบก้า7หนึ่งก้า็บหนู งูกันหนึ่งูงูเนีน่ยมนตีมันเจ็ดพี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อตีซอยกันพอแจ่มตีตรงๆนู้ดดิพี่น้องว่าเป็นยังงูกับเตีเ้ยวแต่ว่ากบกับคือกบอยู่ลแล้วล่ะน้ำปลาเลี้ยมบคุ้างเหนง็นยัวกเพื่อนทันมากเก่านี่กค่ะเทรใจมากสุดเนี่กค่ะเทรใจครับ ก็ขอตัวเดียวกันเด้อเ่าแหลมพี่น้องของปูหรีบทยากับปูตานี่ก็บ่กไกลกัน ที่จำได้โอ<ฮ>้ยถ<ฮ>ือกระพูดจำอะไร <laughs> <laughs> อีกอีกอีกคู่อีกตัวหนึ่งนี่จำไม่ได้ครับคาครับคาแต่ก็มีเก้าอยู่บ่มีเก้าก็มีหกเนี่นะ แต่จำแม่นๆคือก้าวเนี่ยอยู่อยู่บนนี่นะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะมันจะเป็นตัวนี้บ่หรือบ่แม่นหรือจะแม่นตัวนี้นะอันนี้ที่มาเขียนนะเนี่ยคมาเขียนมันบกคลยชัดเจนชัดครับชัดครับพี่น้องเบอรเอ้าครับผมครับนี่เนี่ยครับวงกลมยุนคือหกเก่ากรับผมเก่าครับข้างล่างคือกเจคือตัวนี้มันอยู่ในรูนั่นแหละมันกองนันนะ แต่ที่ที่ข้างบนมันเป็นเก้าหรือเป็นหกเนี่ยอยู่ข้างบนจะมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่แน่ก็คือที่วงกลมจําแม่นอยู่อันนี้เป็นปูตาเด้อแยกกันออกจากปูฤษีปูฤษีนี่มีแต่กำปั้นปูตากับที่ว่าปีศาเมื่อกี้นี่เนี่ยตําหลักมันจะเป็นสามคู่นี่เนี่ย คือคือเก่านี่เป็นรักแล้วน้องโว้โอ้ก้านี่ของแท้เลยอ,อันที่ว่าเอามาพลิกลุงนั่นก็เป็นอย่างนั้นแ่ะแต่ข้างบนนีนก้านั่นแหละแต่ว่าที่นี่มันมีอีกตัวหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดคือแน่แน่เดินด้วยเก้านนี่โอเคเลยครับ เราม่เน,น้นดเน,น,น,นดหมวดนี่หกเก้าเนี่ยหกเก้าหเก้าเกาหกกับ,กกบนอง,นอง,นองพี่น้องเนาะครับพี่น้องเต่ว่าเป็นสนานี่ไปเล่าให้เขาฟังนี่แต่และจังหวัดตีบอกเหมือนกันเนาะ แต่กตีเป็นเลขอยู่ตีแบบแค่แปมันตีปูมผมกลับไปความรดลายบอลเ่ะรอยแลเล็กไทยสองตัวสามตัวนนี่นะครับเอาเดือนนี้มันมีเจ็กวันสามสิบ สามสิบบอกบอกมีวันที่ที่สามสิบเอ็ดนั่เมื่ออื่นนี่ก็จบเลยเรื่องนี้เมื่ออืนนี่จบเลยเมื่อในยีบเก่าเมื่ออื่นสามสิบอ่ะมันออกวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมันก็เป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้มีสามเอ็ดด้วยสามสิบสามเอ็ดหรรูเออเขาแบบสามสิบมีละผมเออเมนละสามสิบเอ็ดออืม นี่เราเพเอาตามนี่แล้วเพให้เคยจะได้โทรไปบอกพ่อแ้มหรือเปล่าแหลมอยู่ครจะเอาเจ้าเจิงเป้งไะนะควัดมือมันไหผมครับมือมันโอ้หให้เป้าแหลมติ้งมาก็ได้ครับมันมีวันถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยออกมือวันจันทร์ปูเหล็กันเดนั่นแหละเดือนเราเนี่ยมันสิ้นวันที่เท่าไหร่วันอาทิตย์ครับ สิ้นวันอาทิตย์ผมมีสามสีบเดมือสามเวดมือเด็กออกมือวันจันทร์บชัจันทร์ที่หนึ่งวันที่หนึ่งครับหนึ่งมษาเอาคาดว่าจะโทรมาวันไหนโทรวันที่หงเลยป่าตอนเศ้เอาวันที่หนึ่งนเ้าราเลยแต่เช้าเนะครับแล้วก็บอกให้เอซีด้วยว่าจะตัดชัวร์เลยครับ คือตัดให้จับเงินน่ะนะครับผมเอาพี่น้องอย่าลืมกันเด้อครับผมเขามาแล้วกดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะตัวนี้ก็ไปไว้พิจารณาจะหาจับรัฐบาลไว้ก่อนก็ได้ครใบสองใบรอบมือที่ปูมันจะครับผมตัดไถ้เลือคู่เดียวที่กิน่าปูจนเหงหกเก่าได้พี่น้องได้พยายมกลับใหงหกเก่าหกนะครับเผื่อว่ากลับตัวไว้ค่อยสบายใจน้อพี่น้องเนาะไปครับเป็นบนล่างนี่ี่ปูเนาะ บนล่างครับเป็นบนล่างถ้าเป็นหกเจ็ดเอาล่างเนอะอย่าเอาบนโอ้หกเจ็ดนี่เป็นเป็นล่างเก้านี่จะเป็นบนมอพูดเก้าเป็นบนก็ได้ล่างก็ได้อือเอาบนล่างาะผมเขียนบนล่างนะอ้อ่ง่ายๆดีเพื่อสบายใจขับเร็วบนบราหารอุ้ยว่าแล้วที วันที่หนึ่งเนาะตอนเช้าทันบ่ล่ทันทันเนาะให้ให้ผู้ที่ติดตามก็คอยรอฟังอีกครับให้ท่านทันพยายามติดตามเบาแรงก็พอแต้มให้ได้ครับอย่าพลาดวันที่หนึ่งตอนเช้าเอาพี่น้องแคปนาจอได้ครับเด้อผูพันธถือไว้เห็นแล้วนะครับ เอาเป็นบนล่างละเก้าปูนเนียนที่หกเก่าทั้งหมดเลยผมหกเจ็ดเอาแต่ล่างนั่นแหละหกเจ็ดเอาแต่ล่างท่านโอ้ขับับขับเอาคือคือพูดง่ายๆเนาะณปัจจุบันเดี๋ยวนี้หกมาล่างอ่ะนะโอ้หกมาล่างเลยไปซื้อจังได้หกมาล่างเก่าอืมนี่เป็นหกเก่าปูครับหกเก่าเก่าหกมาล่างอื่รู้แล้วนี่หกมันมาล่างเลยครับ มันบัไดไปบนเพราะมันลงอยู่ในรูครับโอ้ครับเอาเป็นบนล่างมาหกเกาหกเพื่อเก็บเก็บหกเพื่อสบายใจดิเพื่อสบายใจครับอ้าวสามครั้งขอให้โชคขอให้มาเนอะขอให้ผมปังๆเนอะลำลำเรารวยเนอะทุกผู้ทุกคนสามถูกครับครับอ้าวอ้าวได้แล้วบอครับชัดเจนบ่ล่ะ สำหรับพี่น้องเอฟซีครับที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่กับได้ตัวเลขได้แนวทางกันแล้วนะครับเนาะครับครับเปลาแหลมวารวยเก่าผ้ารวยครับผมเสี้ยนหอยผ้ารวยครับผมขอกราบขอคุณปูครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาพี่น้องไปเลยตอนนี้ครับผมขอพี่น้องปังปังกับรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม